คือเวลาเราแปลเนี่ยเลยไปสนใจว่าต้นฉบับแม่งเขียนว่าอะไร ให้เรานึกภาพไปปึ้งอ่ะไออย่างเงี้ย straighten up แบบทำอะไร สมมุติเนี่ยผมอยู่ท่านี้นะ
ยืดตัว
ไม่ใช่
ยืดตัวตรง
ไม่ใช่ ภาษาไทยแม่งคือยืนขึ้น แค่นั้นเอง straighten up เนี่ยไม่ได้แปลว่ายืดตัว แปลว่ายืนขึ้น หรือบางครั้งเนี่ยถ้ามันอยู่นิ่งๆเนี่ยแล้ว straighten up เนี่ยคือยืดอก บริบทเนี่ยมันออกสองท่านี้เท่านั้น แต่ไอ้ท่ายืนขึ้นเนี่ยบ่อยกว่า เนี่ยมันจะเขียนแบบเนี้ยอเมริกันเนี่ยแม่งมันไม่ค่อยใช้ศัพท์อ่ะ มันจะเขียนแบบอธิบายตลอด เขาทำอะไร
ตกลงอันไหนมันควรจะอยู่หน้าอันไหนกันแน่เพราะว่านี่เคยเจอถูกถูกถูกแก้ มีใส่ nervously ข้างหลัง แล้วคนที่แก้เนี่ยเป็นผู้อำนวยการสถาบันภาษาอักษรศาสตร์จุฬาด้วยนะ
อ่า
มันแก้มาเป็นเพื่อนเพื่อนเองมันแก้มาเป็นใส่ nervously ข้างหน้า he nervously shifted อ่ะ
อ่าอย่างนี้ nervously เนี่ยเวลาไว้ข้างหน้าเนี่ยมันคือ British English
อ๋อ
American English เนี่ยมันไม่เคยเอา มันไม่ค่อยอย่างนี้ดีกว่า มันไม่ค่อยเอา adverb วางข้างหน้าทีนี้ British English เนี่ยนะบางทีมันอย่างนี้เลยนะ nervously เนี่ยอยู่ข้างหน้าประธานเลย
ใช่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 
nervously แล้วก็ comma he shift
ใช่ he shifted
อ่าไอ้ from foot to foot เนี่ยเจอบ่อย <laughs> รู้รียอดนิยม มันเป็นยังไงอ่ะ อาการ
ยังไงวะ
อ่าดีมากพี่ศรีเขายืนกระสับกระส่าย คำนี้เลยภาษาไทย คำนี้เลยนะ กระวนกระวายได้ไหมไม่ได้เพราะว่ากระวนกระวายไปอยู่ที่ความรู้สึก อันนี้เขาต้องต้องการบรรยายอาการ ภาษาไทยแม่งยากขนาดนี้นะ แต่กระสับกระส่ายเนี่ยมันเห็นเลยไง เนี่ยแล้วเวลาแปลกลับเป็นภาษาอังกฤษมันก็ต้องแปลแบบนี้นะคือที่จริงมันมีศัพท์นะไอศัพท์อาการที่มันนิ่งๆอยู่ไม่ได้เนี่ยมันคือ fidget F I D G E T fidget แต่ว่าตั้งแต่แก้นิยายอเมริกันมาเนี่ยเกินห้าสิบเล่มเนี่ยเคยเจอทีเดียว ที่อเมริกันใช้ศัพท์ fidget he was he was fidgeting in his chair เคยเจอทีเดียว อเมริกันมันจะใช้ศัพท์เอ่อไม่เกินระดับเด็กมัธยม he was fidgeting in his chair เขานั่งไม่ติดเคยเจอไปทีเดียว One Frost
คนอยู่ตัวแข็งทื่อ
ยืนตัวแข็งดื้อห้ามใช้ด้วย <laughs> ไอตัวแข็งเนี่ยมันใช้ได้กรณีเดียวก็คือใช้กรณีเอ่อคนตาย ศพเนี่ย ตายไปสักระยะหนึ่งแล้วตัวจะแข็งเออมันใช้กรณีนั้นกรณีเดียว ทุกคนเป็นไง
Rose.
มันตกใจอ่ะ
ตะลึง
เออ อึ้ง คือถ้าทุกคนเนี่ยมันไม่ตะลึงนะแต่ทีนี้ถ้ามันเป็นคนเดียวอ่ะบี
ค่ะ
ตะลึง แต่ถ้ามันเป็นทุกคนเนี่ยทุกคนตะลึงเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม มันไม่ได้มันคือทุกคนอึ้งแต่ถ้าคนเดียวเนี่ยตะลึง
อ๋อ
ศัพท์เดียวกันเนี่ย he froze เนี่ยเขาตะลึง เขาตกใจอ่ะไม่ไม่ไม่เขาอึ้งนะเขาตะลึง
งั้นคำว่าตะลึงไปทั้งงานก็ใช้ไม่ถูก เปล่าหรอกนี่จำมาจากกนก รัฐวงศ์สกุลเขาพูดตะลึงกันไปทั้งงานเลยครับ
อึ้งมากกว่า คือพูดไม่ออกมากกว่า เราลองนึกภาพเด็กคือทุกคนเนี่ยมันจะหยุดอยู่กับที่เนี่ยมันเป็นไปได้ไหมแต่ถ้าอึ้งมันเป็นไปได้ไหม
ได้
แม่งพูดไม่ออก มันเป็นไปได้มากกว่าไงคือดูตรงนี้นะเดี๋ยวมันจะมีไอ้คาถาตาวิเศษเนี่ยคือความสมเหตุสมผลซึ่งมันจะอยู่ใน PowerPoint พรุ่งนี้คือเวลาเราผิดเนี่ยเราจะผิดตรงเนี้ยเราจะผิดตรงแบบว่าภาษาแม่งอ่านแล้วแบบว่าคือแปลถูกทุกคำเลยแต่พออ่านแล้วเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอวะ ทุกคนตะลึงเนี่ยมันเป็นไปได้เหรอ เป็นไปได้ไหมพี่ศรี ทุกคนหยุดพร้อมๆกันเนี่ย แม่งเป็นไปไม่ได้หรอกแต่ถ้าทุกคนอึ้งเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ มันก็แปลไปแบบนี้แต่ถ้าคนเดียวอ่ะเขาตะลึง เนี่ยเนี่ยไอเนี่ยเขางอแขนให้ฉันควง
เก็บ
นะไม่ใช่เขาส่งแขนข้างหนึ่งให้ฉันนะ โอเค ทีนี้อีกวิธีหนึ่งเนี่ยที่จะทำให้เราเอ่อฝึกภาษาอังกฤษได้ง่ายๆเนี่ยนะฮะคือดูหนัง เลือกหนังดีๆมาดูอย่าดูหนังแอคชั่นหนังแอคชั่นแม่งดูไม่ได้ประโยชน์ หนังไอ้พวกหนังชีวิตทั้งหลายแหล่เนี่ยดูแล้วมันจะจะได้ประโยชน์นะเนี่ยมันจะอย่างเงี้ย มันจะเขียนโดยวิธีแบบแบบอธิบาย ริมฝีปากเธอม้วนขึ้นอะไรเงี้ยไปเลยนะเนี่ย คือให้นึกว่าอาการที่ที่เธอทำเนี่ยมันคืออะไรแล้วคนไทยพูดว่าอะไรแล้วว่าไปเลย เชื่อ ประมาณนี้คือคือถ้ามันมีบริบทต่อท้ายก็เชื่อ หน้าอย่างนี้แล้วจะมาจีบฉันเชื่อ ฮะ เบะปาก เอ่อ บางบริบทอาจจะได้ว่ะแต่ว่า อาจจะยากหน่อย คือมันเป็นเชิงดูถูกอีกฝ่ายไง
เหมือนท่าที่เบลล่าทำใส่กระจกในเรื่อง
ถูกท่านั้นเลย
ท่ายิกๆเลยที่ทำใส่กระจกนั่นนะนะเออแล้วมันจะเรียกว่าอะไรอะภาษาไทยอะ
มันคือออกประมาณนี้ยิ้มเยาะหรือยิ้มหยัน ออกประมาณนี้
อ๋อเมื่อกี้ยิ้มแย่อันนี้ยิ้มย้อยิ้มหยัน
อ่ามันแปลอย่างเดียวกันยิ้มเยาะกับยิ้มหยัน มันทำไมมันชอบเขียนหนังสือแบบอธิบายก็ไม่รู้แบบภาษาอเมริกันเนี่ย
เห็นภาพเลย
คือแปลในเวลาแปลไม่จำเป็นต้องเหมือนเฉลยนะเพราะมันแปลได้หลายท่า ไอประโยคนี้แปลได้หลายท่า They ตรงนั้นคือแทนแทน eyes นะ
เขาจ้องโซฟีอย่างเย็นชา
ถูกเขาจ้องโซฟีอย่างเย็นชา
ว้ายจริง
จริงดิ
ครั้งแรกได้ประโยชน์
พลอยลองไหม ลองท่าอื่นไหม
เออแม่มองแล้วเขามองโซฟีอย่างเย็นชาเลย
เออเขามองโซฟีอย่างเย็นชานี่ก็ได้นะ คือภาษาอเมริกันไม่สนใจมันไม่สนใจว่าจะจ้องจะมองจะอะไรก็ไม่สนใจแม่งเขียนว่าอย่างเงี้ย มันจะเขียนเป็นคำอธิบายตลอดสายตาเย็นชามองโซฟีอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ที่ก็ตัดของเขาเพราะว่า สรรพนามจำไว้ภาษาไทยนะถ้าละเราอ่านเข้าใจเนี่ยเอาออกให้หมด ภาษาไทยเป็นภาษาที่ไม่นิยมสรรพนาม เนี่ยเดี๋ยวแปลออกมาภาษาไทยนะแม่งสั้นจุดลุด มันเขียนหนังสือด้วยวิธีอธิบายตลอด ทำอะไร
เขาพยายามยืดไปทางโทรศัพท์ที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ
เออเขาพยักพเยิดไปทางโทรศัพท์บนโต๊ะ ไม่ต้องที่ตั้งอยู่ที่วางอยู่ เอาออกไป คือภาษาไทยต้องกระชับ จำไว้